Microsoft ปล่อยอัปเดตฉุกเฉินอุดช่องโหว่ร้ายแรงใน WSUS Microsoft ออกอัปเดตความปลอดภัยอุดช่องโหว่รุนแรงCVE-2025-59287 ใน Windows Server Update Service WSUS ซึ่งเป็นช่องโหว่ประเภท Remote Code Execution RCE ที่อนุญาตให้แฮกเกอร์รันโค้ดอันตรายจากระยะไกล โดยไม่ต้องมีสิทธิ์การเข้าใช้งาน หรือการโต้ตอบจากผู้ใช้ช่องโหว่นี้มีความเสี่ยงสูง เพราะทำได้ง่ายและอาจแพร่กระจายแบบ wormable ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ WSUS ที่เชื่อมต่อกัน ล่าสุดมีโค้ดสาธิตการโจมตีหรือ PowerOff POC ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะทำให้สถานการณ์ยิ่งรุนแรงขึ้นโดย CISA ได้เพิ่มCVE-2025-59287 เข้าสู่รายการ Known Exploited Vulnerability KEV Catalog แล้ว และมีรายงานการโจมตีจริงจากหน่วยงานอย่าง Dutch NCSC ที่พบการใช้งานช่องโหว่ในวันที่ 24 ตุลาคม 2025 ผู้ดูแลระบบจึงควรรีบติดตั้งแพตช์เพื่อป้องกันการถูกบุกรุก ช่องโหว่นี้กระทบเฉพาะ Windows Server ที่เปิดใช้งาน WSUS Server เท่านั้น หากไม่ได้เปิดใช้งานฟังก์ชันนี้เซิร์ฟเวอร์จะปลอดภัย แต่ถ้าเปิดใช้งานก่อนติดตั้งแพตช์ระบบจะเข้าสู่ความเสี่ยงทันที โดย Microsoft ยืนยันว่าแพตช์ล่าสุดนี้เป็นการแก้ไขที่ครอบคลุมมากกว่าอัปเดตก่อนหน้าใน Patch Tuesday เดือนตุลาคม สาเหตุหลักมาจากการ Deserialize Object ที่ไม่ปลอดภัยในกลไกเก่าของ WSUS ซึ่งเปิดช่องให้ผู้โจมตีส่งอีเวนท์ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อรันโค้ดในสิทธิ์ระดับ System โดยตรงส่งผลให้สามารถยึดควบคุมเซิร์ฟเวอร์ได้เต็มรูปแบบ และอาจนำไปสู่การแจกจ่ายอัปเดตอันตรายหรือบุกรุกเครือข่ายภายในองค์กร Microsoft ปล่อยแพตช์ Cumulative สำหรับหลายรุ่นของ Windows Server ได้แก่ Windows Server 2025 KB 5070881 Windows Server Version 23 H2 KB 5070879 Windows Server 2022 KB 5070884 Windows Server 2019 KB 5070883 Windows Server 2016 KB 5070882 Windows Server 2012 R2 KB 5070886 และ Windows Server 2012 KB 5070887 แพตช์เหล่านี้ครอบคลุมการอัปเดตก่อนหน้าแล้ว และต้องรีบูตระบบหลังติดตั้งเพื่อให้การป้องกันมีผลเต็มที่ สำหรับผู้ที่ติดตั้งแพตช์ไม่ได้ทันที Microsoft แนะนำมาตรการชั่วคราวเช่นปิดการใช้งาน WSUS Server Role หรือบล็อก traffic ขาเข้าที่พอร์ต 8530 และ 8531 ด้วยไฟร์วอลเพื่อหยุดยั้งการโจมตีชั่วคราวแม้จะทำให้ระบบไม่สามารถแจกจ่ายอัปเดตผ่าน WSUS ได้นอกจากนี้หลังอัปเดต WSUS จะไม่แสดงรายละเอียด error ของการ sync ชั่วคราวเพื่อป้องกันช่องโหว่เพิ่มเติม